เนาะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับ ว่าเช้าดอก8 โมงกว่าละ9 โมงอะ มาสวน พุทธอยู่เชียงควนครับพี่น้องพาพ่อกับแม่มาเที่ยว อากาศเย็นๆ มาปะปนกับทัวร์จีน มาเป็นเที่ยวที่สอง แล้วครับพี่น้องสวนพุทธเนาะ มองนี่ครับพี่น้องถืกน้ำท่วม ปีน้ำท่วมอะเนาะ เพราะว่าอยู่แคมป์ของ ป๊าดเขาเจ้าแล้วเหรอมาตอนนั้นหมองนี้ว่าท่านได้แล้วเนาะ ตอนมาหมองนี้ยังท่านได้แล้วได้บอกฟังนี่ท่านได้แล้วเลย
โอ้
นี่แล้วเบิดเหรอ
ดีแล้ว
บริการเบิด
งามงามอีก
ตะกี้แบบโอ้บ่เป็นตาเที่ยวเรื่องหมองนี่ เออเขาเฮ็ดเป็นตาเที่ยวแล้วหมอง
พ่อแม่มาจะมีแต่หมอมีแต่ป่า
แม่นครับมีแตะปลาแล้วก็มีแตะนี่
คือมาปีนคืนนี้ก็อันไอเดนิโอ
โอ้โห
แต่เป็นยังหน่อย
พูดห้องน้ำพ่ออยู่ทาง ไปห้องน้ำกันไปจัง ย่างขึ้นมาฟังพี่ ย่างมาฟังพี่ก่อนก็ได้ จังอ้อม หมองท่องเที่ยวแล้วนี่ หรือว่าหมองอันนี้เนาะสิมีครับสิมีอยู่ หลักๆก็สิมีเลยจี้กล้วย กล้วยปิ้งนี่คือเป็น the best เลยแหละ จี้กล้วย เชียงควนนะครับหมองนี้เป็นบ้านเชียงควนนะ จี้กล้วยขายหน้าใดเนาะครับ
หน่วยละ3
หน่วยละสาม
7หน่วย20
เจ็ดหน่วยซาว เอาเจ็ดหน่วย คนหลายบ่มื้อนี้ บ่ มื้อวันปกติเนาะ ถ้าวันหยุดนี่มีแต่ทัวร์จีนเนาะ <laughs> อันนี้มาพ้อข้างหน้ามีแต่ทัวร์จีน
เมื่อวานนี้กับคนแขกอยู่แต่ไม่ได้ไป
อ๋อ นี่พี่น้องได้แล้วจี้กล้วยเดี๋ยวเราสิไปกินให้เบิ่งนะ ก็คือ เจ็ดหน่วยซาวหน่วยละ3,000 3,000ก็สิประมาณหน่วย5 บาทเนาะหม้องท่องเที่ยว ถ้าเกิดว่าในตลาดก็สิสามหน่วย สามหน่วย5,000จังซี้นะครับ มันก็แล้วแต่หม้องเนาะ หม้องนี้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องตอนมากับบ่าวสุกอันยังทันได้แล้วเนาะ ตอนมาเดือน11น่ะ กับลุงเผยกับป้าแตนเนาะตอนมายังทันได้แล้วได้หม้อง บ้านนี้แล้วแล้วนะครับ เดือนหนึ่ง น่าสิแม่นหม้องไอ้นั่นเนาะพี่น้อง หม้องแบบว่าโชว์ศิลปวัฒนธรรมให้นักท่องเที่ยวเบิ่งเนาะ สวนวัฒนธรรมเชียงควน ก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีเนาะหม้อง เพราะว่ามันอยู่นครหลวงนะครับ ลงไปนี่ก็เป็น
那你知道
ของนะพี่น้อง
吗？菠萝蜜也叫 Jackie fruit。
หม้องขายของเข้าห้องน้ำทำความสะอาดไปพอตู้ ป๊าดอยู่แคมป์ของคนคือหลายแท้พี่น้อง คันสิเว้าไปแล้วก็แบบ โอ้นักท่องเที่ยวจีนนี่หลายแรงครับ มาเป็นรถเป็นรถเลยอยู่ข้างหน้า พ่อกับแม่เลาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวท่าเลาก่อนครับ คันเฮ็ดให้หม้องท่องเที่ยวมันเป็นระบบ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนี่ผมว่าโอ้นักท่องเที่ยวก็บ่แม่นน้อยนะครับ เงินที่ได้ก็เอามาปรับปรุงหม้องท่องเที่ยวนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำให้มันสะอาดจั่งซี้นะครับหนทางให้มันสะดวก ผมว่า <coughs> มันก็สิเป็นการส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวให้มันดีขึ้นไปเนาะผมว่า ส่วนมากหม้องท่องเที่ยวหลายๆก็เริ่มพัฒนาครับหม้องท่องเที่ยวที่ชื่อดังเนาะอย่างเช่นตาดฟานตาดเนียงจั่งซี้ เท่าที่ผมไปมาภายใน2-3 ปีนี่ก็ถือว่าเห็นการพัฒนาบ่ว่าจะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าน้ำตกนี่ก็เริ่มพัฒนาขึ้นภายใน2-3 ปีเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อาจสิช้าแหน่แต่ว่าก็พัฒนา ว่าตามบริบทของประเทศเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวมานั่งท่าพ่อกับแม่กันพาย่างลงไปแคมป์ของพู้นล่ะไปย่างไปแคมป์ของป๊าดคน อยากรู้ว่าเขาไปหยังเนาะ อยากรู้ว่าเขาไปหยังอยู่แคมป์ของ <laughs> คนเนี่ยคนไปย่างเขามาเขาก็ตรงลงไปเลยหั้นนะ
เออ
เขาไปซุ่มที่ครับ
ส้มเพี้ยนส้มส้มอันนั้นนะของ
你说我去杀完人才可以。
正
餐呢？
是正餐。
เออหม้องนี้เขาเฮ็ดแล้วใหม่เบิด เขาปรับใหม่เบิด ต้นซำสาใหญ่ อ๋อ เขาขึ้นไปถ่ายรูปเทิงหั้นนะ เขามาถ่ายรูปแคมป์ของ แคมป์ของหม้องเชียงควน เออนั่นเดี๋ยวเขาขึ้นไปถ่ายรูป ปีน้ำท่วมนี่ท่วมเบิดเลยเด้อพ่อ
แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
ท่วมเห็นแต่ปลายไอ้ หุ่นปั้นอยู่เทิงหั้น ดอกกระดาษหรือว่าดอกเฟื่องฟ้า
เป็นค่ะ
คนลาวเอิ้นดอกเจี้ย
เออ
อ้าเขาเจ้าเฮ็ด มันใหญ่ขึ้นจนเป็นร่มแล้วเนาะ คนลาวเอิ้นดอกเจี้ยหรือว่าคนไทยเราเอิ้นดอกเฟื่องฟ้าหรือว่าดอกกระดาษ <coughs> ใบมันคือกระดาษเนาะโอ๊ยดอกมันคือกระดาษ ก็ว่าสิเอิ้นดอกกระดาษ พู้นพู้นข้างพู้นแฮ่งงาม
อืม ไม่ใช่เลย
<laughs> ไปถ่ายกับดอกไม้เพราะว่าทันได้ขึ้นหลาย
อืม
เขาเฮ็ดให้คนถ่ายรูปคักคัก อืมเขามาถ่ายรูปหม้อง <laughs> ซุมพ้อเด้อคนหลาย สวนวัฒนธรรมเชียงควน เชียงควนบ้านเชียงควนเนาะ อืมเขามีหม้องนั่งหม้องหยังเบิดเลย หม้องนั่งทานอาหารร้านอาหารเลยครับ มาถ่ายรูป โอ้ต้องข้ามมาประเทศไทยพี่น้อง หนองคาย
เย็นดีเนาะ
เออพอดีเลยแดดก็อุ่นอุ่น
อากาศงามหลาย
ป๊าดน้ำบก
อืมโอ้น้ำบก อืม
โอ้มีหม้องนั่งพักผ่อนหลาย
ดีจังเนาะ มีบ่อนพักผ่อน
อืม แต่เฮ็ดดีมันก็งาม
อือฮึ ไปแต่
หนองคาย
อือฮึ
หนองคาย อืมบักตาลกำลังเป็น นั่นครับ อยากกินขนมบักตาลเนาะ เอ้ยพี่น้องสิมาเบิ่งโอ้เขาเจ้าสมพอเขาเจ้าปลูก ของได้งามเด้อคือแคมป์ของ ยามน้ำมันบกอะพี่น้อง น้ำตอนน้ำท่วมมามันเป็นดินก็พัดมาเนาะดินขี้เหงื่อขี้หยัง ปลูกแบบว่าต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องนี่เบิ่ง ข้าวโพดนะ ปลูกแคมป์ของปลูกข้าวโพดปลูกมันมันเผานะพี่น้อง ตอนน้ำท่วม ก็พู้นแหล้วครับฮอดพู้นแหล้วฮอดฝั่งทางพู้นล่ะครับ ทางนี้บ่เหลือเลยแหล้ว อ้าผักกะหล่ำหม้องหั้น กะหล่ำปีเด้อพี่น้อง สวนกะหล่ำปี พู้นท่าเรือทราย ดูดทรายครับ ฝั่งหนองคายเนาะพู้นล่ะอยู่ทางพู้น ฝั่งหนองคาย ไปสิข้าย่างเข้าไปเบิ่งในสวนพุทธเด้อบัดนี้พี่น้อง ก่อนย่างไปในสวนพุทธมาซิมปิ้งกล้วยกันครับ นี่พี่น้อง ทุกที่ต้องมีปิ้งกล้วยนะครับ ไปหม้องใดของลาวเหนือจรดใต้นะครับ กล้วยปิ้งนี่ก็คือ number one นะครับเพิ่นเอิ้นจี้กล้วยเนาะ มันแซ่บเด้อพี่น้องแต่กี้ผมบ่มักผมบ่แบบบ่คิดว่าสิซื้อกินหั้นนะ คือบ่โฟกัสล่ะ แบบว่ามันบ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่น้ำเชื่อมเนาะ มันก็หวานแล้วครับเพราะว่ากล้วยมันเหิมเนาะ อืม แซ่บ อยู่ไทยน่ะเขาปิ้งแล้วเขาสิเอาไปทับนะพี่น้อง เคยกินก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ คือผมเคยเฮ็ดคือกัน แซ่บ กินสองหน่วยก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวปลาให้พ่อกับแม่ หนาว มื้อนี้หนาวครับ อิ่มกล้วยแล้วก็ ออกย่างต่อนะครับ อ้อร่มรื่นดี อากาศมันดีนำนะครับ ร้านอาหารสวนเซียงควร เนี่ยเบิ่งกางเกงช้าง พู้นห้องน้ำก็มีครับ สะดวกสะอาด สวนดอกไม้ ดอกอิหยังวะ เขาเอิ้นดอกอิหยังวะ จื่อบ่ได้ กกซำสาแหล้วพี่น้อง มันเป็นฮ่มเป็นเงาดี สวนดอกกุหลาบตัวนี้สวนดอก เฟื่องฟ้า แม่ไปถ่ายหม้องนั่น แม่ นั่น งามงาม
เอาพี่
<laughs> พู้นสีขาวแม่ก็งามคือกัน
มาอยู่ที่สวนดอกไม้
ป๊าดดอกชบา เอ้ย ดอกไอ้อิหยังวะ ดอกบานชื่น ป๊าดโธ่สีคือสดดีแท้ เออ มาถ่ายรูปนี่แม่สิถ่ายให้
โอ้ยที่มันงามดอกอันนี้โอ้
คือสด <laughs> แม่มักปลูกเด้
ก็สดเลยนะ นี่
แม่ผมมักปลูก มาสิเอาไว้ทางหลัง โอ้คือสดดีแท้วะ
โอ้ยายดิ
แนมขึ้นไปแนมเข้าไปทางหน้าเนาะ คนแน่นแน่น แต่คนจีนล่ะพี่น้อง90%เลยแหละ ปีเข้านะครับ กกซำสากกนี่ใหญ่แฮงพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 50 ปีก็แล้วกันละ กว่าสิได้ต้นใหญ่ปานนี้เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศยาวๆ เด้อพี่น้อง อย่าเบื่อกันเด้อ ร้านกาแฟก็มีนะ นั่งชิลๆ นะ สิ่งที่ขายดีก็คือบักพร้าวพี่น้อง กับกล้วยปิ้ง บักพร้าวนี่เนี่ย เป็นซิกเนเจอร์เนาะ พวกทางคนทางยุโรป ทางอเมริกา ทางอื่นมา เขาบ่ค่อยได้กินบักพร้าวเลยครับ มันแพงเนาะ มาได้กินอยู่ไทยเนี่ยมันถือว่าโอเคนะ พี่น้อง เพิ่นเขาเฮ็ดเป็นบริษัทผู้สัมปทานเนาะ เป็นเอกชนนะครับ เดี๋ยวเขาพาเข้าไปอ่านเบิ่ง <coughs> เป็นเอกชนเขามาสัมปทานเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ มิน่าล่ะ มันไว ก็ถือว่าไวนะครับ <coughs> อันนี้ประวัติทั้งหลายเนาะ ประวัติเกี่ยวกับวัดเนาะ นี่ครับ คนสัมปทาน ท่านนางสายสุดา อินทรีเมืองไซ กับท่านยังจิ เป็นบริษัทเนาะ <coughs> ได้สัมปทานสวนวัฒนธรรมเชียงขวาง จากองค์การปกครองเมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ ตอนวันที่ 19 เดือน 7 2017 เป็นต้นมา หลังจากนั้นทางครอบครัวท่านพร้อม ก็ได้พัฒนาหลายกิจธรรมที่เมืองวางออกทางให้เป็นต้นแม่นประตูโขงใหญ่ทางเข้าสวนวัฒนธรรม กำแพงลวดลายวัฒนธรรมของลาว ทางเบตงอ้อมสวน ก็คือทางอันนี้ให้เรา ทางอิฐตัวหนอนน่ะ พระพุทธรูป 49 ปาง สถานที่ฝากรถ วางท่อระบายน้ำต่างๆ เนาะ ห้องการ บ่อนเล่นเด็กน้อย ร้านขายเครื่องที่ระลึก ร้านอาหาร จุดชมวิวสวน พระเทวาลัยเจ้าสิทธัตถะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ปู่บุญเหลือ ศรีสุรัตน์ ผู้สร้างสวนวัฒนธรรม อันนี้ผู้สร้างเนาะ แต่ทำอิฐเลย อันเป็น overall นะครับ ภาพรวม ของสวนวัดเชียงขวาง ไปพี่น้อง ยามฝนมันก็สิแห้งแหน่นะครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็รดน้ำอยู่ดอก แต่ว่ามันหั้นแห้ง ช่วงน้ำท่วมก็ท่วมเบิดคือกันนะ พระพุทธรูป49ปาง
งงว่ามึงเงินปะกันนี่ ขึ้นไปกันอะไรก็จะขึ้น ก็ขึ้นไปสูง
อ๋อตะกี้บ่
ฮะ
นั่นเหรอ
เออหาขึ้นบ่ได้หรอก
ขึ้นบ่ได้ดอกครับคุมื้อ
มีพักขึ้น ยังว่าไปก่อน
나는 못 올라가 어디라도 큰일 나. 이 손잡이도 없는데? 안 돼. 아, 위험해.
บ่มีบอก
เจ้าแม่กวนอิม
เนาะว่า วัดว่าแบบแผ่นป้ายบอกอธิบายนะครับ
เจ้าแม่กวนอิมมัน
ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดอะนะ
แม่ฟ้านี่
เราต้องมาอ่านเอานี่
แก่งู
이게 불쌍하고 같이 저 스님들은
ทัวร์จีนทัวร์เกาหลีเนาะแบบหลายแรง
엄마랑 아빠랑 한두 칸씩 내려와봐. 한 두어 칸 내려봐. 두세 칸 내려와.
อากาศเย็นถึงหนาวเลยแหละมื้อนี้ครับ ได้ ถ่ายเบิดอะ ยักษ์กุมภัณฑ์บ่ <laughs> เคยเห็นอะ เคยเห็นแต่แม่ว่า ยักษ์กุมภัณฑ์ มันสร้างสามเศียร ผู้ใดมากับไกด์ที่เป็นชาวต่างชาติก็สิแบบ ได้รับการอธิบายที่เข้าใจเนาะ explain เนาะ บ่ค่อยตื่น
บนเลย
นี่ครับ ก็สิได้รับการอธิบาย ให้เข้าใจเนาะ หลายคนมาก็อาจสิบ่เข้าใจนะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติ ว่าแต่ละแบบแต่ละแบบ รูปปั้น คืออิหยังนะครับ ใหญ่แรงครับ ทางที่แฮ่งหลายเนาะ ผู้ใดมักท่องเที่ยวแบบนี้ก็สิถูกใจเนาะ ตอนน้ำท่วมพี้แหล้วพี่น้อง เครื่องหุ่นพระพุทธเจ้าที่นอนน่ะเนาะ แต่กี้ การสร้างก็สิแบบว่า บ่ได้มี หลัก วิศวกรส่ำใดเนาะ อาศัยแบบความชำนาญเอานะครับ ความว่าใหญ่แรง ผู้ก่อตั้ง ผู้เป็นผู้เฮ็ดนั่นก็คือเป็นครูบาเนาะ เฮ้ย เพิ่นเป็นอิหยังล่ะ เพิ่นชื่ออิหยังเกาะที่ผมเบิ่งอยู่นั่น
También, cuando está muerto, la mano
นักท่องเที่ยวนี่หลายแรงครับ
las piernas rectas, está tumbado. Cuando está descansando, también la mano.
คนถ่ายรูปบอกให้แนมมอง ไปแนมไปทางเดียวกัน ห้ามขึ้นและสัมผัสพระเด็ดขาด พ่อกับแม่ฮอดไสล่ะ อ๋อ อันนี้หม้องเสี่ยงเซียมซีครับ เสี่ยงเซียมซี อ๋อ อันนี้เฮ็ดใหม่ ปรับปรุงใหม่ครับ เพราะว่าพังแรงเนาะ เฮ็ดปรับปรุงใหม่ แต่ว่าคงรูปแบบแพทเทิร์นเดิมเนาะ เห็นคือกัน ลายก็ต้องคือกันเนาะ อันนี้ใหญ่แรงครับ
他是我是多邻国人。
ไปพี่น้อง เต็มเบิดแล้วเต็ม เอ้ยไอ้เนียงเบิดแล้วเนาะเดี๋ยวย่างออกไปถ่าพ่อกับแม่อยู่ อุ้ยเอี่ยมพะนะ <coughs> ยิ้มกล้วย ไปแล้วสองนะครับเหลือสอง เกาหลีจีนนะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ทัวร์จีนหลายแฮงพี่น้อง พาชมบรรยากาศเนาะบรรยากาศ <coughs> สวนพุทธ นะครับเชียงขวานนะครับ บรรยากาศก็โอ้ยหนาวดีพี่น้อง มื้อนี้ มีแต่นักท่องเที่ยวล่ะครับรถทัวร์3-4คันแม่นเบิดเลยเนี่ย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมื้ออื่นก็สิไปหลวงพระบางแล้วเนาะ เดี๋ยวมาแลงสิพาไปเบิ่งบรรยากาศประตูไชนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย